จ้าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องนะคะจะเป็นเซตเครื่อง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย นะคะก็จะประกอบไปด้วยเครื่องบด Trusher Comfort นะคะแล้วก็เครื่อง Trusher Compact นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานเครื่อง Trusher Comfort เครื่องบดตัวนี้ก่อนนะคะอ่ะเครื่องบดตัวนี้นะคะวิธีการใช้งานง่ายมากนะคะตัวนี้มันจะมีอยู่สองส่วนนะคะส่วนแรกก็คือโถที่ใส่เมล็ดกาแฟนะคะให้เราเสียบลงตรงนี้ได้เลยนะคะเสร็จปุ๊บการจะใช้งานเราเปิดปุ่มสวิตช์ตัวนี้ นะคะเป็นปุ่ม power นะคะ on off นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลิ้นชักกั้นนะคะระหว่างเมล็ดกาแฟนะคะแล้วก็ไหลลงสู่เฟืองบดจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะที่มันจะเป็นสัญลักษณ์อ่า fine แล้วก็ coarse นะคะตัวนี้มันจะบอกลักษณะว่าบดหยาบบดละเอียดถ้าสมมติว่าเราหมุนไปทาง fine นะคะ หมุนขึ้นตัวเลขมันจะลดลงมันอยู่ที่ระดับสองก็คือตัวเลขมันจะ อ่าละเอียดขึ้นแต่ถ้าเราหมุนทวนนะคะ หมุนตัวเลขเยอะขึ้นให้มันขนานกับสามเหลี่ยมสีแดงก็แสดงว่ามันจะบดหยาบขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะตั้งอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราตั้งที่เลขสองก่อนนะคะ เราจะมาดูวิธีการปรับระดับความหยาบความละเอียดของกาแฟนะคะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องตัวนี้วิธีการปรับความหยาบความละเอียดง่ายมากนะคะวิธีการนะคะให้เราดูลูกศรตรงนี้นะคะถ้าสมมุติว่ามันหมุนไปทางไฟ ก็คืออ่าตัวเลขจะลดลงนะคะก็คือความละเอียดมันจะเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามตัวนี้นะคะมันจะหยาบขึ้นนะคะผงกาแฟมันก็จะหยาบขึ้นแล้วก็รสชาติของเขาก็จะจืดวิธีการนะคะก็คือกดปุ่มตัวนี้ ปึ๊บนะคะถ้าเราอยากให้หยาบนะคะเราหมุนตัวเลขเยอะขึ้นหมุนไปทางคลอส ตัวนี้นะคะตัวเลขมันจะเยอะขึ้นให้ดูขนานตรงเลขอ่าตรงตัวสีแดงนี้นะคะสามเหลี่ยมสีแดง นะคะแต่ถ้าอยากให้ละเอียดเราก็ปรับลดลง ให้เหลือสักประมาณสองจุด
สองถึงสาม
อ่ะสองเกือบสามหน่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูระดับผงกาแฟกัน ตัวนี้นะคะ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะอันนี้ เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตั้งระดับนะคะตั้งเวลาช็อตนะคะสมมติว่าหนึ่งช็อตเราจะตั้งเวลาอะไรยังไงเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดก่อนนะคะตัวนี้ นะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงตัว บอกบอกเวลาบอกวินาทีนะคะ ตัวนี้อันนี้เรายังไม่ตั้งนะคะ ส่วนตัวนี้จะบอกตัวองศาองศาของตัวมอเตอร์นะคะ มอเตอร์จะอยู่ตรงนี้ ถ้าสมมติว่ามอเตอร์มันร้อนร้อนขึ้นมากๆ สามสิบ สี่สิบ กว่าองศา ถ้าสมมติว่ามอเตอร์มันร้อน เครื่องจะ safety โดยการหยุดการทำงานนะคะ วิธีการก็คืออ่าพอมันหยุดการทำงานเราไม่ต้องตกใจนะคะ วิธีการถ้ามันหยุดการทำงานให้เราปิดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บ นะคะ หน้าจอก็จะดับ แล้วก็พักเครื่องไว้สักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็ใช้งานต่อได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ตรงมา ตั้งปุ่มกันนะคะ ปุ่มนี้นะคะ จะตั้งสำหรับกาแฟร้อนกับกาแฟเย็นจะมีสองปุ่มนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ เราจะปรับระดับผงกาแฟไว้ค่อนข้างละเอียดนะคะ แต่ละตัวเครื่องเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราปรับผงกาแฟหยาบละเอียด เราจะต้องตั้งเวลามากน้อยขึ้นอยู่กับเครื่องนั้นๆ ส่วนเครื่องตัวนี้นะคะ เราจะตั้งปุ่มกาแฟร้อนหนึ่งแก้วไว้ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ วินาทีนะคะ เพราะว่าเราปรับให้ผงกาแฟละเอียดนะคะ วิธีการตั้งนะคะง่ายๆนะคะ เรากดปุ่มเซตปุ๊บ หน้าจอจะกระพริบนะคะ แล้วก็กดปุ่มที่เราต้องการตั้ง เราก็บวกลบเวลาได้เลยค่ะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มเซตนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ พอเราตั้งเสร็จแล้วเรากดปุ่มตัวนี้ได้เลย แล้วมันจะหยุดการทำงานของมันเอง มันก็จะลดลง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลงเรื่อยๆ อ่า โอเค ผงกาแฟก็จะประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาตั้ง ปุ่มสองช็อตหรือว่าสองแก้วตัวนี้นะคะ วิธีการตั้งก็เหมือนกันกับตั้งแก้วแรกเลยนะคะ ก็คือกดเซตอ่ะหน้าจอจะกระพริบแล้วก็กดปุ่มที่เราต้องการตั้งบวกลบเวลาได้เลยนะคะ ปุ่มนี้เราจะใช้เวลาประมาณ แปดจุดสอง วินะคะ แล้วก็กดเซต อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ พอเราเซตแล้ว พอเรากดปุ๊บมันจะหยุดเองนะคะ กดเลย เวลาก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่งลดลงเรื่อยๆ อ่ะผงกาแฟก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานของเครื่อง Trusher อ่า Compact นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราเสียบปลั๊กตัวนี้นะคะ เสียบปลั๊กเลย ปึ๊บ เปิดสวิตช์ พอเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำนะคะ ลงในถัง ถังตัวนี้ก็จะมีตัวปริมาณบอกอยู่นะคะว่าอ่าถึงอะไรยังไงเท่าไหร่เราเติมให้เต็มเลย ถึงขีดแม็กนะคะ โอเค แม็กตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ อ่ะเสร็จปุ๊บ พอเราเติมน้ำเสร็จปุ๊บ ให้เรากดเปิดสวิตช์เครื่องนะคะ จะมีสัญลักษณ์ power ตรงนี้ให้เราเปิดสัญลักษณ์อันนี้นะคะ เปิดปุ๊บ ให้เครื่องตัวนี้นะคะเราจะรอประมาณการใช้งานสักประมาณแค่ไม่เกินห้านาทีนะคะ ปิดก่อนดู เครื่องตัวนี้นะคะเปิดไว้จะรอสักประมาณห้านาทีนะคะพอห้านาทีเสร็จแล้วเราลองกดปุ่มตัวนี้นะคะปุ่มรูปชงกาแฟนะคะ ปึ๊บ ดึงน้ำมาสู่บอยเลอร์ การที่มันหยุดพักหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นการพรมน้ำทำให้รสชาติกาแฟเราอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับปุ่มกันนะคะปุ่มที่เป็นรูปถ้วยกาแฟสัญลักษณ์รูปถ้วยกาแฟนะคะก็คือกดปุ๊บน้ำมันก็จะออกจากหัวกรุ๊ปนะคะก็คือเราเอาไว้ชงกาแฟเท่านั้นนะคะทีนี้ปุ่มสัญลักษณ์หยดน้ำตัวนี้ก็จะเป็นการดึงน้ำร้อนนะคะกดปุ๊บน้ำร้อนก็จะออกจากปุ่มตรงนี้ นะคะได้เสร็จปุ๊บเราก็กดหยุดทีนี้เรามาดูอันนี้สัญลักษณ์สองอันนี้นะคะตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ steam โฟมนมนะคะให้เราเปิดเลยนะคะเปิดปุ๊บให้เราหมุนวาล์วตัวนี้นะคะ รอบแรกก่อนนะคะ อ่ะอันนี้จะ steam นม พอเรา steam นมเสร็จนะคะ เสร็จปุ๊บ เราจะล้างท่อเพราะว่าท่อของมันจะมีน้ำน้ำนมค้างอยู่นะคะให้เรากดปุ่มตัวนี้เลย
ไอ้ยาไอเดียสวย
นี้นะคะ จะมีน้ำร้อนออก อันนี้จะเป็นการล้างท่อนะคะพอเสร็จแล้วก็ปิด ไม่ให้น้ำนมมันอยู่ในท่อเยอะเกินไป ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะสาธิตวิธีการชงกาแฟนะคะวิธีการชงก็ง่ายมากนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการปรุงนมไว้ก่อน เมนูนี้เราจะทำเป็นเมนูคาปูเย็นนะคะใส่นมข้นนะคะสามสิบมิลลิลิตร นี่นะคะ แล้วก็กวาดลง เมนูนมสดนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร โอเคใส่นะคะทีนี้เราจะมาเตรียมกาแฟนะคะ ตัวเครื่องตัวนี้เราจะปรับ เราจะตั้งเวลาไว้แล้วกาแฟเย็นนะคะเราจะกดสองแก้วสองตรงนี้นะคะ กดเลย โอเคพอได้เสร็จนะคะให้เราวางลงตรงแผ่นยางแล้วก็เอา tamper กดวางลงก่อนนะคะ เน้นหัวไหล่ เคาะเบาๆ อ่ะพอได้แล้วนะคะอ่ะเราใส่เครื่องชงก่อนจะใส่ให้กด ไล่น้ำก่อนแล้วก็ซ้ายสี่สิบห้าองศานะคะหมุนไปให้ตึงมือ แล้วก็ เอาแก้วตัวนี้มาลองนะคะ กดปุ่มรูปถ้วยกาแฟนะคะ ให้รองน้ำได้ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ สองร้อยมิลลิลิตร จะเป็นขีดนี้ พอใกล้ถึงระดับแล้วนะคะ เราก็ กดหยุดได้เลย อ่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เอาแก้วออกมา คนให้ละลายนะคะ เทใส่น้ำแข็งที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เตรียมฟองนมนะคะ ฟองนมนะคะ ก็ใช้นมเมจิเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ อ่ะ กดปุ่มสตรีม ตีสักพักหนึ่งนะคะ ให้นมมันฟู อ่ะ กดหยุดนะคะ แล้วก็เทเราก็เทใส่ตรงฝาเลยนะคะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เมนูคาปูชิโน่ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการชงคาปูชิโน่ร้อนนะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากการ กดกาแฟเลยนะคะ หนึ่งช็อตที่เราตั้งไว้ อ่ะ โอเคนะคะ เสร็จปุ๊บ tamper นะคะ แล้วก็ ปล่อยน้ำ เอาเข้าเครื่องเลยนะคะ กดปุ่มรองน้ำ ตัวนี้กดสามารถกดไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่า boiler แยกสาม boiler น้ำกาแฟประมาณหนึ่งส่วน อันนี้พักไว้นะ อันนี้เราเปิดแล้วนะคะ แล้วก็จุ่มแท่งเหล็กให้อยู่ในน้ำนมอย่างนี้นะคะ และปุ่มนี้นะคะเราสามารถกดได้เลยแล้วก็ไล่ มันจะเป็นการไล่น้ำนมที่อยู่ในท่อออกนะคะ อ่ะโอเคเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็หาผ้ามาเช็ด โอเคนี้พักไว้ ทีนี้เรามาดูนะคะ ฟองนมที่ได้ แล้วก็แกว่งใหม่ อันนี้เราจะใช้ช้อนตักนะคะ คาปูชิโน่ น้ำกาแฟหนึ่งส่วน น้ำนมหนึ่งส่วนนะคะ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ ฟองนม ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ